เริ่องงามยามดีฟูลทีมโวตกลับมาอีกครั้งครับผมยังไงก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับยินดีรับชมเข้าสู่เกม f c ฟซีไลครับผมนะวันนี้เราอยู่กับซีรีส์ฟูลทีมโวตครับฟูลทีมโวตหรือว่าสายฟรีที่เราทําตามเสียงเรียกร้องของผู้ชมนะฮะคลิปนี้เรากลับมาอยู่กับฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ mm hmm. ก็หลังจากที่ได้เกิดเรื่องราวเปิดวงเปิดโวตกันไป2 3ทีครับผมนะปากฏว่ารอบชิงเนี่ย เป็นลิเวอร์พูลปะทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและผลโหวตเนี่ยออกมาอย่างเองกฉันท์เลยคุณผู้ชม47%ครับผมนะสหรับลิเวอร์พูลครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย53%คือคนโหวตเดี๋ยวโหณวันนี้วันที่ผมกำลังอัดคลิปเนี่ย2,800คนคือผลโหวตที่ผ่านมาเขาจะโหวตอย่างมากก็ประมาณ2,000นิดๆคุณผู้ชมรอบนี้โหวตกันแบบว่าดุเดือดมากๆ2 8 0 0แต่ผลโหวตก็ออกมาอย่างที่บอกครับเอกฉันเรียบร้อยครับผมนะเพราะฉะนั้นฟูลทีมโหวตของเราครับ จะไปต่อกันที่ฟูลแมนเชสเตอร์ยูในเต็ดครับและผมพังทีมเรียบร้อยครับผมนะสำหรับฟูลแมนเชสเตอร์ยูในเต็ดของเราครับอันที่จริงเนี่ยมันจะมีฟูลแมนยูน่มี2ตัวที่แบบว่าอยู่ในทีมเก่านะครับก็จะมีอเล็กซิสซานเชสที่ผมเนี่ยฮะเก็บไว้ก่อนอีกหนึ่งตัวก็จะมีทางด้านของโรลองบองครับแต่บองเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวค่อยมาอัพละกันผมรู้สึกว่าเราต้องการตังค์ครับเพราะมูลค่าทีมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ5้าสล้านไงถ้าเกิดว่าเราจะเก็บ2ตัวไว้เนี่ยมูลค่ารวมกันเนี่ยมัน,น,มมนส และนี่ครับผมนะสำหรับนักเตะโอลิมปิกหมักเซยที่เราสั่งเวยเป็นที่เรียบร้อยครับโอบาเอยโลลลบรองเดซายี่ทุกสิ่งทุกอย่าง ขายออกหมดแล้วนะครับแล้วทำไมต้องหัดลินด้วยเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟันกําไครับผมแล้วก็วันนี้ขออนุญาตเปิดในตัว IGR ก็ผมในเผื่อใครไม่ทราบคุณผู้ชม IGR หรือว่าเรียกกันว่า PC เนี่ยเพราะว่านี่ครับมันจะขึ้นส่วนลดตรง PC ตรงนี้นะครับอันนี้คือในเพจแบบว่ามีบริการรับด้วยครับผมในใครที่แบบว่าอยากรับก็สามารถทักแฟนเพจมาได้ครับ IGR เนี่ยหรือว่า PC เนี่ยจะบวกให้10%นะครับผมเคยบอกไปแล้วว่าเวลาเราจะเปิดใช้งาน IGR เนี่ยเราจะเปิดแค่เฉพาะตอนที่เราพังทีมเท่านั้น เวลาทำซีรีส์ปกตินันนูนี่ปกตินะผมจะไม่เปิดเลยนะครับนอกจากว่าเป็น ID ที่แบบว่าไม่ใช่ ID ทําซีรีส์ ID หลักอะไรเงี้ยผมก็จะเปิดใช้ทุกวันอยู่แล้วกดปึ้งมาครับจะเห็นได้ว่าครับหกแสนของส่วนลด PC ครับจะเท่ากับส่วนลดคูปองที่เรากดใช้เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าไม่เข้าใจนะมันจะเหมือนแบบว่าเราได้คูปอง10%ฟรี1ใบ ใครอยากใช้บริการรับ PC เนี่ยทักมาได้ที่แฟนเพจก็ผมนะแต่แนะนําหน่อยครับถ้าเกิดว่าจะรับแล้วคุ้มเนี่ยแนะนําแบบว่าขายหลายๆตัวหรือว่าตัวที่แบบว่ามูลค่ามันเยอะๆอะไรเงี้ยใครที่รู้สึกว่าขายทั้งแต่ทุทีอยากเอาให้คุ้มก็ทักมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับอ่ะสาทุกใบคุณผู้ชมครับจะได้มาตรงนี้ครับสี่ล้านล้านครับคุณผู้ชมแล้วก็รวมเบ็ดเสร็จกันน่าจะอยู่ที่ประมาณ46 เราน่าจะได้46ล้านล้านฮะคุณผู้ชมอัดคลิปแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะรับมาเลยนะครับเยอพร้อมเริ่มต้นฮะสลาฟูแมนเชสเตอร์อยู่ในเต็ดครับและนี่จะเป็นไลน์อัพที่ผมมีการไปนั่งจัดทีมาครับอันนี้คือ11ผู้เล่นตัวจริงจะเป็นชุดประมาณนี้ก่อนครับแน่นอนครับในอนาคตเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมีการอัพขึ้นไปแน่นอนฮะแล้วก็อันที่จริงก่อนนั้นเนี่ยมีคนขายฟานเพอร์ซีราคาต่ำ น่าจะเพิ่งซื้อขายล่าสุดไป1ตัวอ่ะแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆก็จะประมานนี้ที่ผมเริ่มจากตำแหน่งที่สาคัญสําคัญก่อนละกันคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้บอกก่อนว่าของเนี่ยจะไม่ได้เยอะนะคุณผู้ชมด้วยความที่เราเพิ่งอัดไอ้คลิปที่แล้วปิดซีรีส์ไปนะไม่ถึง3-4วันด้วยซ้าแต่ผมมีเหตุผลว่าทําไมวันนี้คลิปนี้ถึงมาเร็วครับและนี่คือเหตุผลว่าทําไมคลิปถึงมาเร็วก็ผมในปะัจจุบันนี่ยผมไต่ขึ้นมาคุณผู้ชมแลง์แชมป้ไปละ คืออีกนิดนึงจะขึ้นเป็นแรงดําหรือว่าซูปเปอร์แชมเปียนคุณผู้ชมฮะแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะปัจจุบันเนี่ยแต้มผมเพิ่งจะ2,673แต้มครับเมื่อวานเพิ่งเล่นไปแพ้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยแต้มถ้าเกิดว่าจะเอาท็อปร้อยหรือว่าบอลดำเนี่ยปัจจุบัน2,843แต้มครับห่างกับผมอยู่ประมาณ170ครับ170เนี่ยเฉลี่ยเกมหนึ่งแหละจะได้ประมาณสัก35นะครับอันนี้คือจากที่ผมนั่งเล่นมานะครับเฉลี่ยเราต้องเล่นอีกประมาณ5เกมถ้าผมสามารถชนะ5เกมรวดได้นะครับ ผมน่าจะขึ้นสลับบอลดำครับยิ่งถ้าเกิดว่าเจอคนที่แต้มสูงกว่าหรือว่าแรงสูงกว่าเนี่ยแต้มมันก็จะบวกขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้ก็คอยไปดูกันครับว่าทีแมนยูของเราเนี่ยจะไต่ขึ้นบอลดาได้หรือเปล่านะครับ<ป>ขออนุญาตเอาราคาเดิมที่มีการซื้อขายแล้วกันคุณผู้ชมครับ18ล้านแต่ถ้าเกิดว่าราคามันมีการแบบว่าลงมาหน่อยอะไรเงี้ยผมก็อาจจะตั้งต่ําลงมานะเพราะเอ็มเนี่ยเราก็แมอาจจะต้องคํานวณดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรียงจากราคาเนี่ยหัวอาจารย์ยังอันที่จริงก็ถือว่าแพงอู้แล้วมีต่ำสองคิวอยากได้สัก5ล้านว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเก็บอาจารย์ยังไว้ก่อนครับถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวไปใช้พวกดามีเงี้ยสองสล้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะสำหรับตำแหน่งของแบคครับส่วนเวนรูนี่ครับมีขาย3ตัวผมขอ6ททวนนะครับขาย3ตัวมีโอกาสได้อยู่ครับขอ6ททวดนะสำหรับเวนรูนี่นะครับแล้วก็รอยครีมซื้อขายล่าสุด3.5ครับ 3.5ผมขออ่ะ3.5ด้วยแล้วกันครับราคาซื้อขายล่าสุดแล้วกันคุณผู้ชมแล้วก็ลุกชอราคาซื้อขายล่าสุดเนี่ยสามจุดสามห้าก็คือราคานี้เลยครับน่าจะเป็นอู้ไม่ต่ำนะตอนแรกคิดว่าเป็นราคาต่ำผมปาดฮนะผมขอสามจุดสามจุดสี่นะคุณผู้ชมขายไหมนะครับ,ม,นะรบมีอันเดรสเปเรล,ล่าครับซื้อขายล่าสุดสามจุดสามหมอสามจุดสามก็อ่ะราคานี้แหละคุณผู้ชมนะฮะเอาตามราคาตลาดครับ เจมสการ์เนอร์ครับเจมสการ์เนอร์ผมขอ3ทั่วแล้วกันคุณผู้ชมฮะจะได้บอกว่าไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะครับมีเรโอฟอร์ดินานครับซื้อขายล่าสุด1.9ครับแต่มีคนตั้งสูงวะ่ะอ่ะสูงตามฮะผมว่าตัวนี้น่าจะแบกได้ดีแล้วก็ดีเทเดอรสันผู้รักษาประตูเหรอผู้รักษาประตูผมขอต่ำแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะโหเมื่อก่อนราคาล้านเดียวปัจจุบันล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดแล้วก็เซนเ็นเตอร์อีกหนึ่งคนแต่ผมขอเป็นดารลี่บินแนะล้วกันฮะดาร์ลีบ อ่ะขอ9ก้าแสนแล้วกันฮะเราจะเหลือตังอยู่ประมาณ4ล้าน4ล้านเนี่ยโอ้โหเหมือนจะไม่พอครับคุณผู้ชมผมนึกออกทางเดียวก็คือพึ่งของดองอันน้อยนิดของเราคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากไอตัวลัคกี้วิวนก่อนครับอันนี้บอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยว่าจะอัดคลิปประมาณกลางเดือนเว้ยแต่เอาไปเอามาก็เนี่ยคืออยากเล่นทีใหม่แล้วก็อยากไต่แรงนะก็เลยบอกว่ามาไววันที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันที่9นะครับเพราะฉะนั้นคลิปต่อไปอู้ SVP คลิปต่อไปเนี่ยจะมาสิ้นเดือนนะครับใครที่แบบว่าอยากดูฟูลแมนยูอีพีสเนี่ยรอไปเลยสิ้นเดือน,นครับสักประมาณ30ก็ได้นะครับจะได้มาแบบว่าเปิดประวัติการเติมตังให้ดูด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมกาลังแบบว่าไล่เล่นแหลงอยู่นะพยายามเก็บสตาร์อพอยท์เพราะที่ผ่านมาคลิปที่แล้วเนี่ยเหมือนเราจะซื้อไอตัวแพ็คสามแสนไปนครับล่าสุดผมเก็บได้ประมาณ5 0,000ื่นนี่คือรางวัลของคนขยันฮะค,คุณผู้ชมนี่เลยครับห้าหมเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวแพ็คสามแสนเดือนหน้าเน ตัวนี้น่าจะรีนะเพราะฉันก็เดือนหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะได้เปิดนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าผมไต่ขึ้นบอลดำได้อะไรเงี้ยสตาร์พอยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยได้ประมาณ8ปดหมื่นนะคุณผู้ชมครับก็จะสามารถแบบว่าช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะอ่ะดูของดองอันน้อยนิดของเราครับลอตเตอรี่เนี่ยแค่42่ิอชิ้นเท่านั้นปึ้งมาตรงนี้ครับมีการ์ดอะไรเบิ่มๆแม้ส่วนใหญ่จะเป็นตังนะสำหรับลอตเตอรี่ฮะคุณผู้ชมอ่าดีเทเดซันราคาต่ําได้มาแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็อ่ะที่เหลือก็เดี๋ยวมาว่ากันครับได้ตัวไหนก็ตัวนั้นฮะคุณผู้ชมมาดูกันว่า BP เบ็ดเสร็จรวมขึ้นไปเนี่ยจะถึง2ล้านหรือเปล่านะครับมาพอหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากดึงอาจารย์ยังเป็นเซตที่แบบว่าสวยๆเลยเนะี่ยอาจจะต้องเก็บตังอีกสักนิดสักหน่อยฮะคุณผู้ชมคลิปต่อไปเนี่ยจะมีแพ็คน่าจะ50เหรียญคุณผู้ชมน่าจะได้เปิดแบบว่ามันๆครับตังขึ้นไปเกือบ5้ล้านเหมือนกันครับคุณผู้ชมฮะ แล้วก็การนักเตะของเราเนี่ยมีน้อยมากครับ34ีใบของน้อยหน่อยนะคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่บอกไปเป็นการมาเสริมนักเตะแล้วก็มาเป็นการจัดทีแมนอยู่ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันครับถือว่าประเดิม EP แรกนะครับและอ้ไม่ไฟวะเป็นบวกหนึ่งครับริคาโดคาวโยเซนที่ได้ห0 0 0สนฮะคุณผู้ชมคือถ้ามันออกอีรอปเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ได้เสริมสำหรับอาจารย์ยังครับคืออีกหนึ่งชอยก็คือเราต้องหันหน้าไปหาดาเมียน นะครับหรือว่าอาจจะแบบว่าเป็นอาจารย์ยังบวก6บวก7อะไรเงี้ยคือเอามาเล่นก่อนอามาไต่แรงก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขอพินิษพิจารณาหน่อยครับหรือว่าเราอาจจะถอดไหมถอดไอ้พวกแบบว่าราคาสูงๆอย่างลูนี่เนี่ยตั้งต่ำไหมคุณผู้ชมมันจะมีโอกาสได้ปะวะคือราคาต่ำเนี่ยมันห้าท่วนนะคุณผู้ชมอะลูนี่ผมขอถอดเหลือไอ้นี่ละกันคุณผู้ชมฮะดูจากกราฟเนี่ยมันก็พึ่งขึ้นเองนะครับ ส่วนรอยคีนโอ้รอยคีนมีคนปาดสูงไปแล้วอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่ากันอีกช้อยหนึ่งที่ผมนึกออกก็คือเปลี่ยนเปเรล่าครับดรอปเปเรล่าจากไอตัวย4 e p นะิบสี่อีพีเนี่ยดรอปมาเหลือสักประมาณฮาร์ดเวิร์สครับไอตัวอันเดสเปเรล่าเนี่ยฮาร์ดเวิร์ก็เก่งนะคุณผู้ชมนะครับแต่อีพีมันก็จะมีความแบบว่าเร็วกว่าอะไรเงี้ยนี่ครับถ้าเกิดว่าเราดรอปมาเหลือตัวเนี้ยนะครับเราจะประหยัดตังค์ไปประมาณล้านกว่าเอาตังค์ตรงนั้นอนะไปใส่อาจารย์ยังเนี่ยน่าจะจบน่าจะเป็นอีกหนึ่งวิ อย่างนั้นน่าจะเว๋อกว่านะครับถ้างั้นก็อย่างนี้แล้วกันฮะไปหันหน้าพึ่งไปเรล่าแล้วกันนะครับผมก็จะได้เหลือตังไว้ซื้ออาจารย์ยางเพราะผมเนี่ยชอบอาจารย์ยางมากๆนะ ell เปเรล่าเ่ยผมเอาสูงฮะแปดแสนนี่ถือว่าคนข้างถูกครับแล้วก็มี7ล้านใช่ไหมครับเจ็ดล้านเนี่ยขออนุญาตอาจารย์ยังราคากําลังสวยครับคุณผู้ชมซื้อมา A few moments later โอรบินฟานเบอร์ซีได้มาเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ10 8ล้านล้านครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเรามารับกันครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมีพวกเวนลูนี่ครับลูนี่เนี่ยผมก็ำลังสอกใจอยู่ว่าเฮ้ย6.9เ้นี่ยมันจะยอดเกินไปไหมคุณผู้ชมคือต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนนะว่าอันนี้คือ ID ดีสายฟรีนะคุณผู้ชมเผื่อใครไม่ทราบครับไอตัวฟูลทีมโบนเนี่ยเราทําสายฟรีกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอส่วนต่างที่เสียไปเนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อตัวอื่นได้ไงผมก็เลยต้องชั่งใจสัหน่อยว่าเฮ้ย6.9เนี่ยมันจะแพงไปหรือเปล่าครับหรือว่าซักเบสไหมคุณ ถ้าดูจากกราฟเนี่ย6.5ไหมถ้าให้มากกว่านี้เดี๋ยวเกรงว่ามันจะดอยเอาคุณผู้ชมครับอ่ะผมขอ6.5แล้วกันครับสำหรับเวนรูนี่ครับส่วนรอยคีนเนี่ยโอ้คนนี้ยังไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นผมก็น่าจะยังไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าดูจากกราฟราคาผมสูงตามอะนะครับเขาเอาผมเอานะครับคุณผู้ชม แล้วก็ริโอฟูด์นาเนี่ยอันนี้ผมสูงแล้วเขาก็น่าจะยังไม่ได้เหมือนกันครับอ่าก็ประมาณนี้ครับหลกัหลกๆก็จะเหลือแค่3ตัวนี้เท่านั้นครับที่เหลือเนี่ยเราได้มาแล้วเรียบร้อยครับมาเดี๋ยวรับอู้ผมลืมคุณผู้ชมผมลืมว่าตอนรับตังเราต้องปิด IGR อาะไม่เป็นไรครับคลิปนี้ขออนุญาตแล้วกันนะครับที่เกียรออก ID ใหม่ไม่ใช่อะไรครับแล้วก็มูลค่าไม่ได้เยอะมาก ปกติเนี่ยเวลาอัดคลิปเนี่ยเราจะปิด IGR ก็ผมนะยยกเว้น EP นี้ครับ EP ที่เราเนี่ยจะทำทีใหม่ขออนุญาตเปิดระการนะครับอามครับที่เหลือเนี่ยโหฟานเพอร์ซี18ล้านนะครับอาจารย์ยังลุกชอเจมการ์เนอร์ครับดาริบินอันเดรสเปเรล่าได้เรียบร้อยคุณผู้ชมครับรับมันเลยนะครับโอเคสวยสดงดงามครับผมมูลค่าตรงนี้3ามล้านล้านอ่ะประมาณนี้ครับหลักๆเราจะขาดอยู่3ตัวก็คือตำแหน่งของเวนรูนี่ดีซีครับ จะมีรอยคินดีซีครับแล้วก็ริโอเฟอร์ดินาน LN ได้ครบสักทีครับสำหรับฟูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาเป็นว่าเราจะใช้ชุดนี้กันไปก่อนครับคลิปนี้อย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวจะมาสักประมาณสิ้นเดือนนะครับน่าจะได้คงได้ของเนี่ย ไอ้พวกที่เราดองกันมาไอ้พวกโทเคนไทยต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมากองกันแล้วก็จะมาเปิดกันในคลิปหน้ากันนะครับก็หวังว่าเซตนี้จะไต่แรงไม่ยากมากแล้วกันนะครับเพราะหมักส่ย50ล้านเนี่ยไต่ถึงดาวม่วงนะมาดูกันว่าเมนยูเนี่ยผมจะสารต่อถึงดาวดำหรือเปล่าครับอันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่าอยา่าคาดหวังครับ วันหนึ่งเดี๋ยวผมกดแลกแค่ประมาณ2 3เกมเท่านั้นผมไม่อยากให้มานั่งคาดหวังว่าฮ้ยสายฟรีไต่ขึ้นดาวดำมันจะได้ของเยอะอะไรเงี้ยคือผมอยากเล่นแบบว่าชิลๆนะเพราะอย่าลืมนะผมเนี่ยมีหลายไอดีมากๆวันวันหนึ่งเนี่ยไอดี ID ตัวเองเนี่ยแปดไอดีครับที่เหลือเนี่ยเป็นของคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็เกือบลืมเลยฮะเดี๋ยวพาผู้ชมมาดูยอดเติมก่อนนะสำหรับเดือนนี้ครับอันที่จริงเนี่ยเอาไว้คลิปหน้าก็ได้แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะมาให้ดูทุกๆเดือนแล้วกันทุกๆคลิปแล้วกันเนาะอ่ะนี่ครับผมระดับสแตนดาร์ด20,000ก็ยังสู่ Fc ครับไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมครับสายฟรีทุก ID เราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวครับก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันสั้นเกินไปเดี๋ยวมีไฮไลท์ใหผชมได้รับชมฮะสำหรับทีมนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันยาวแล้วก็เท่านี้แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาไล่เสริมแต่ละตำแหน่งกันนะครับ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long as you're driven. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. are you just gonna take that? Hold will you fucking fight back? fight back. Yeah. you ain't gonna make it you ain't ever ever gonna break it you can never beat them and they're better than you face it thinking that they giving them you're not thinking straight kid no they don't give a damn you got what i'm saying i'm not fucking playing Don't give it to you straight man there's too many and you're not that great, man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thoughts say you're not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters with so your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about to You're never gonna make it There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?